สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันนี้ ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่แล้วเสร็จ ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานราชพฤกษ์ทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนและหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Hats on Hills ห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิตลอดจนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมทั้งเพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จการดำเนินงานในโอกาส ห้าสิบห้า ปีมูลนิธิ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงสื่อผสมแสงสีเสียงประกอบเพลงชุด ลำเนาห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวงที่ถ่ายทอดเรื่องราวของโครงการหลวงเริ่มต้นจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรมและสืบสานมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยร้อยเรียงเรื่องราวผ่านบทเพลงจากคณะนักร้องประสานเสียงเยาวชนและประชาชนจิตอาสาร่วมกับวงดนตรีจิตอาสาพระราชทานจำนวน สองร้อยยี่สิบ คนประกอบการฉายภาพประวัติศาสตร์และการแสดงแสงสีเสียงบนฉากเขาจำลองประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งปฐมบทรำลึกรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ องค์ที่สองพระมหากรุณาแก้ปัญหาวิกฤตฝิ่น องค์ที่สามภารกิจโครงการหลวงและองค์ที่สี่สืบสานพระราชปณิธานเพื่อประโยชน์สุขของชาวเขาชาวเราชาวโลกจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการหลวง สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุมชนอยู่ดีมีสุข สิ่งแวดล้อมยั่งยืน จำลองให้เห็นถึงการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวงทางด้านผลสัมฤทธิ์เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิตของชนเผ่า ระบบเกษตรที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการจำลองโรงเรือน ระบบน้ำ พร้อมจัดแสดงพันธุ์พืช โดดเด่นที่สร้างรายได้ ภายในงานจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงกว่า แปดร้อย รายการ เช่นข้าวเกรียบมันเทศญี่ปุ่นผสมคีนัว เต้าหู้ปลาผสมเคล แมคคาเดเมียอบรสต้มยำ ครีมบำรุงผิวรอบดวงตาสูตรฟักข้าวผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกัญชง มีมุมทดสอบผลิตผลใหม่ที่อยู่ระหว่างการวิจัย อาทิแตงกวามินิบอล ให้ผู้เข้าชมได้ทดลองชิม และให้ความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาพันธุ์ และส่งเสริมแก่เกษตรกร และมีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มที่ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ จากร้านครัวโครงการหลวง และร้านสวัสดิการในพื้นที่โครงการหลวงกว่า เก้าสิบ เมนู รวมทั้งกิจกรรมสันทนาการการแสดงของเยาวชน กิจกรรมศิลปะการวาดภาพด้วยสีน้ำ และกิจกรรมการประดิษฐ์ของที่ระลึก โดยวันนี้มีราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาโครงการหลวง และราษฎรชาวไทยภูเขาชนเผ่าต่างๆ เช่นปกากยอ ม้ง ลาหู ไทลื้อ อาคา และดาราอั้ง ที่มาจากพื้นที่สถานีเกษตรหลวง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง และโครงการขยายผลแบบโครงการหลวงในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือ พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่า ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ดในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ และภริยาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา โดยมีข้าราชการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งตรงกับวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พณท่าน นายทองลุน ศรีสุลิต ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เวียงจันทร์ ในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยสมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานประเทศ ทั้งเพื่อสันติสุขและความรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลาวเป็นที่น่าชื่นชมยินดีที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ทำหน้าที่ประธานอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการแสดงบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศสมาชิกนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและสันติภาพในประชาคมอาเซียนรวมทั้งประชาคมโลกด้วย ประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญของมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและความร่วมมือหลากหลายด้านที่ดำเนินมาอย่างยาวนานกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งกำลังก้าวสู่การเฉลิมฉลองวาระครบ เจ็ดสิบห้า ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและลาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ท่านมั่นใจได้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลกันและร่วมกันพัฒนาความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะการสาธารณสุขและการเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งระหว่างกันให้เจริญรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในโอกาสวันชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งตรงกับวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชคมูฮัมหมัดบินซายิด อาลานยาน ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กรุงอาบูดาบี ในโอกาสวันชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หม่อมฉันมีความยินดีที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สืบไป เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าประเทศไทยและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่างได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างกันนับแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีมาร่วมสี่ทศวรรษ เราตระหนักถึงบทบาทของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่นับวันยิ่งเพิ่มพูนในการสร้างเสริมสันติภาพทั้งในระดับภูมิภาคและอื่นๆในโลกทั้งสหอีกทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังได้กระชับความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศต่างๆในประชาคมอาเซียนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจหม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อบรรลุเป้าหมายของความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ได้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนพลังงานและการสาธารณสุขอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขและความผาสุกร่มเย็นร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว